ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน
คุณนุเดี๋ยวก่อน
คุณพอใจหรือยังล่ะที่ใครๆเขาว่าผมเป็นพ่อใจร้ายไม่เห็นใจลูกอ่ะ
ฉันขอโทษ แต่ฉันขอร้องเถอะนะคะ ให้ครูพัดให้เลือดไหมก่อนได้ไหมคะ
แค่หน้ามันเหมือนพ่อของไหมนี่มันก็มากเกินพอแล้วนะ คุณยังจะขอร้องมันให้เลือดใหม่อีกงั้นเหรอทั้งๆที่เมื่อหลายปีก่อนที่ผมให้เลือดใหม่ไม่ได้อะ นี่ คุณกล้าทำได้ยังไงอะพิมพ์ผมถามว่าคุณกล้าทำได้ยังไง
ฉันสงสารลูก คุณจะเกลียดฉันจะด่าฉันยังไงก็ได้ แต่ช่วยชีวิตไหมก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ผมยอมปล่อยให้ไหมตาย ดีกว่ายอมให้ไอ้ครูพัดนั้นมันหยามน้ำหน้าผม
ฉันรู้ว่าคุณเกลียดไหม แต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะเกลียดถึงขนาดที่ยอมให้แกตายไปต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยเหรอ
ผมขอร้องนะครับ อย่างน้อย เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่คุณกำลังจะปล่อยให้เขาตาย เขาก็เห็นว่าคุณเป็นพ่อมาโดยตลอด แต่ตอนนี้คุณช่วยชีวิตเขาได้ อนุญาตให้ผมได้ให้เลือดใหม่เถอะนะครับ
แล้วแกไปเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
ไม่อาจไม่มีความสำคัญสำหรับคุณ แต่สำหรับคนเป็นพ่อ คนเป็นแม่ ไหมคือชีวิตของเขา ได้โปรดให้ผมได้ช่วยชีวิตลูก ลูกของคุณพิมพ์ด้วยนะครับ
ครูพัฒน์ ไปให้เลือดใหม่ได้เลยค่ะ
เนี่ยไม่ได้นะ
ฉันเป็นแม่ ฉันมีสิทธิ์และฉันจะอนุญาตฉันจะไม่ยอมให้ลูกฉันตายเด็ดขาด
นี่ แต่ฉันบอกว่าฉันไม่อนุญาต
คุณนุ
เฮ้ยนี่ รู้เรื่องไง
คุณนุหยุดนะคุณนุ คุณพัฒน์หยุดหยุดหยุด อย่านะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่มันอะไรกัน นุ พ่อรู้นะว่าแกเจ็บปวดมาก แต่ถ้าเราไม่ให้มันให้เลือดใหม่ ใครๆก็จะสงสัยว่าทำไมเราไม่ห่วงชีวิตเด็กคนนั้นเลย
ครับพ่อ
แต่พ่อสัญญา นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ไอ้ครูพัฒน์มันจะทำให้แกเจ็บปวดได้ นับจากนี้ไป มันจะไม่มีโอกาสช่วยใครได้อีกแล้ว แม้แต่ตัวมันเอง
แม้ไม่ใช่คนโปรดยิ่งคนอื่นเขา แม้จะดูว่างเปล่าในสายตาเธอ ไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอ ลดน้อยลงได้เลยสักวัน ขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกัน แค่นั้นก็เกินพอให้คนอย่างฉัน ฝันดียิ่งกว่าคืนไหน ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป เธอเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้างหรือเปล่า และคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญ ก็ยังเฝ้ารอสักวันของเรา แค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดี รักฉันบ้างหรือเปล่า คนดี
คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอแค่พักฟื้นให้ร่างกายแข็งแรงเท่านั้นเองครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เสียแรงที่ไปบนไว้หลายที่เจ้าพระคุณ
แอบไปบนตอนไหนครับพี่
เรื่องของฉัน ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยไหม
ไม่เป็นไรครับ เป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว ก็ ก็หมายเป็นลูกศิษย์ผมนี่ครับ
กาย ขอบใจเธอด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับนะพิมพ์ ผมได้ช่วยน้องใหม่ได้ผมก็ดีใจครับ ดีกว่าคนที่มันช่วยอะไรไม่ได้เลย
ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอ ตั้งนาน ข่าวคราวเงียบ